ข้อความต่างมิติในวันนี้ดาวจุไรก็จะมาเสนอข้อความจากต่างดาวที่มาจากอารยธรรมนะ ที่เรียกว่า VXXV นะ แล้วก็ เจ็ดแปดเก้า เนี่ย ว่าเขามี ชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร เมื่อเทียบกับโลกมนุษย์ของเรา VXXV เจ็ดแปดเก้า เนี่ย เขาก็มาสวัสดีมนุษย์ แล้วเขาก็บอกว่าเราก็คือ VXXV เจ็ดแปดเก้า เป็นอารยธรรมจากดวงดาวที่ห่างไกลมาก ที่เรียกว่า ZZZ เก้าเก้าเก้าสี่ น่ะ ซึ่งแบบไม่ค่อยได้มาเยี่ยมชม โดยคนภายนอกอะจากคอสมอส แล้วเราก็อยู่ในบาง ทางที่เป็นกลาง แล้วก็เผ่าพันธุ์น่ะที่เป็นศัตรูอะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ เมื่อพูดถึงการมีปฏิสัมพันธ์น่ะกับอารยธรรมอื่นๆน่ะ เราก็แค่แบบสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตน่ะที่มีมิติที่สูงขึ้นเท่านั้น แล้วเราอะสูงแค่ สิบห้าถึงสิบห้า ฟุตจากมิติที่เก้า เราอะถูกขอร้องจากแอตราเนี่ยให้แนะนำตัวเองกับมนุษยชาติ ก่อนอื่นน่ะเราอะปฏิเสธในฐานะที่มนุษย์น่ะโดยรวมอะไม่ได้ประพฤติเป็นอารยธรรม และพวกเขาก็ไม่ได้ควบคุมโลกของตัวเอง มันมีความแตกแยกแล้วก็ความเป็นศัตรูต่อกันมากมาย แทนที่จะเป็นศัตรูที่แท้จริงของพวกเขา ผู้ที่ดูแลโลกของพวกเขา แล้วเราค่อนข้างอ่ะเป็นการแข่งขันกาแล็กติกเก่า เราก็ได้แบบอยู่รอบๆสำหรับเวลา แห่ง จักรวาลเนี่ยที่มีมากมายเนี่ย แล้วเราก็ได้พบกับแอตรา ที่เขาว่าสนับสนุนนะ เขาเขาเขาดูแลโลกของคุณด้วย ก่อนที่เขาจะเป็นผู้บัญชาการเนี่ยของกองกำลังแสงกาแล็กติกอ่ะ เขาก็ได้ปกป้องเรือของเราจากการถูกทำลาย เมื่อมันถูกโจมตีโดยไม่คาดคิดน่ะโดยสปีชีส์ที่เป็นศัตรู ดังนั้นน่ะเราก็จึงเป็นเจ้าของความโปรดปรานของเขา แล้วก็เห็นด้วยอ่ะกับการสื่อสารเนี้ย เพื่อแสดงให้เห็นถึงความคาดหวังของเราบนโลก โดยปกติแล้วอ่ะเราอ่ะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับดาวเคราะห์ สาม ดี เราสแกนตำแหน่งที่ตั้งแล้วก็ประวัติศาสตร์ของโลกของคุณ แล้วเราก็ประหลาดใจว่ามนุษยชาติอ่ะ ซึ่งเป็นแบบเป็นพันล้านปีที่ผ่านมาเขายอมจำนนโลกของพวกเขาอ่ะให้กับ Dark Outworlder เพราะว่าเราถูกเขาควบคุมอ่ะตั้งแต่แรกเกิดแล้ว ก็ซึ่งยังคงควบคุมโลกของคุณถึงวันนี้ด้วย เราจะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับอารยธรรมของเรา เหตุผลหลักนะ ที่เผ่าพันธุ์ของเราอ่ะอยู่รอดมาได้นาน เพราะเราต่อสู้เพื่อเสรีภาพของเราเสมอไม่ให้ใครตกเป็นทาส แล้วเราก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากในประวัติศาสตร์ของเรา แต่เราก็ก้าวผ่านมันมาได้ทั้งหมด เพราะเราอ่ะ ไม่เคยยอมแพ้และเราก็ยังคงพัฒนาต่อไป มนุษย์ชอบที่จะคิดว่าอารยธรรมกาแล็กติกอ่ะมีเวลาที่ง่ายขึ้นมาก นี่ไม่ใช่เชื้อชาติส่วนใหญ่ในจักรวาล เริ่มต้นน่ะจากด้านล่างสุดของกระบวนการวิวัฒนาการ และพวกเขาจำเป็นน่ะต้องอยู่รอดเป็นเวลานานกับการโจมตีหรือการบุกรุกใดๆ โดยคนอื่นๆน่ะเพื่อเป็นชาติต่างๆของกาแล็กติกขั้นสูง ไม่เหมือนอารยธรรมมนุษย์ที่เขาถูกสร้างมาตั้งแต่แรกเป็นมิติที่ห้า คุณไม่จำเป็นต้องปกป้องตัวเองในสงครามกาแล็กติก แล้วก็เผ่าพันธุ์ของคุณก็ยังคงยุ่งกับการต่อสู้กับแต่ละอื่นๆเนี่ยทำให้ง่ายมากที่จะขจัดประเภทของคุณ จากการดำรงอยู่โดยปราศจากการป้องกัน แล้วร่างกายของเรานะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ในเนื้อหนังเหมือนมนุษย์นะเราไม่ได้มีอวัยวะที่มีชีวิตอยู่มาก ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก เรามีชั้นป้องกัน เหมือนเป็นเกราะอ่ะมันมันมันไม่เบรกหรือเผาไหม้เลย แล้วก็ อาวุธใดๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเจาะทะลุเข้าไปได้หรือเข้าไปได้ยาก แล้วมันเนี่ยจะซ่อมแซมตัวเองถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะโดยอัตโนมัติเลยมันสามารถ ป้องกันแล้วก็เยียวยาโดยอัตโนมัติ เมื่อมันได้รับความเสียหาย แล้วเราก็สามารถดำรงอยู่ได้เป็นล้านล้านปี โดยไม่ต้องประสบกับโรคภัยไข้เจ็บใดๆอ่ะเหมือนโลกของคุณนะ ทุกอย่างบนโลกของคุณอ่ะถูกสร้างขึ้นอย่างผิวเผิน ก็คือพวกมืดอ่ะเขาสร้างขึ้นมารวมถึงไวรัสและก็โรคต่างๆ และเราจะไม่ทนต่อเหตุการณ์ต่างๆบนโลกเนี่ย เหมือนของคุณเนี่ยแล้วก็กำจัดผู้ปกครองของคุณออกทันทีเลยนะถ้าเราอยู่อ่ะโดยไม่มีคำเตือนหรือว่าความเมตตาใดๆ ดาวเคราะห์ของคุณอ่ะมันเต็มไปด้วยกฎที่แบบไร้เหตุผลซึ่งมีจุดประสงค์อ่ะไม่ให้มีความคืบหน้าใดๆก็คือเขาไม่ต้องการให้แบบ โลกของคุณอ่ะมีการเติบโตมีการพัฒนาเขาต้องการควบคุม พฤติกรรมความคิดของคุณทั้งหมดเลยถ้าใครยังไม่ตื่นรู้เนี่ย แล้วเราอ่ะก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าสิ่งที่คุณกำลังรออยู่อ่ะเมื่อคุณมีจำนวนมากกว่าศัตรูอีกของคุณเลยคุณมีเป็นพันล้านอ่ะและเราก็ยังคงอยู่รอบๆเพราะเราอ่ะมักจะแบบทำเชิงรุกแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดของเราแล้วก็ไม่ยอมรับข้ออ้างใดๆจากสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคุณน่ะไม่มีโอกาสมากนักนะที่จะขึ้นไปเป็นอารยธรรมโดยไม่ต้องใช้ตรรกะง่ายๆของการรวมตัวกันการแบ่งแยกเนี่ยจะนำไปสู่การสูญพันธุ์เท่านั้น ไม่มีใครที่แบบมักจะมีความหรูหราในคอสมอสเป็นเวลานานที่จะต่อสู้ท่ามกลางซึ่งกันและกัน โดยไม่ได้รับการพิชิตหรือว่าถูกทำลายโดยเชื้อชาติที่ไม่เป็นมิตร ในจักรวาลที่จะทำให้ความคืบหน้าในความก้าวหน้าเนี่ย สิ่งมีชีวิตนะไม่สามารถเป็นพาสซีฟ แล้วก็ต้องเต็มใจอ่ะที่จะทำการปรับเปลี่ยนในระบบความเชื่อของพวกเขาแล้วก็การดำเนินการที่แท้จริงคือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องออกมาจากตัวคุณจริงๆเลยโดยคุณไม่ต้องไปอาศัยคนอื่นเลย คือการเริ่มที่จะเป็นแบบเชิงรุกอ่ะในการ ascension อ่ะถ้าถ้าคุณต้องการที่แบบอาจจะตื่นรู้เข้าสู่แบบโลกใหม่ ที่มีแต่ความศิวิไลซ์มีแต่เทคโนโลยีอ่ะคุณก็ต้องแบบเปลี่ยนตัวของคุณเองเนี่ยมิฉะนั้นนะทุกคนนะที่เขาอยู่ในแรงสั่นสะเทือนที่ต่ำอ่ะมาเป็นทาสของระบบเงิน ระบบปัจจุบันของเราเนี่ย มันจะอยู่บนพื้นฐานของการรับผิดชอบแล้วก็ช่วยกันให้อยู่อย่างสงบสุขเนี่ยก็คือเราต้องการเปลี่ยนเป็นไฟดีในโลกใหม่อ่ะที่มีแต่ความรัก หากใครที่แบบพยายามที่จะโจมตีเราอ่ะกองเรือทั้งหมดของพวกเขาเนี่ยก็จะถูกทำลาย เราจะไม่ทนต่อการบุกรุกใดๆไปยังดินแดนของเรา คือ Star Z Z Z เก้าเก้าเก้าสี่ ของเราเนี่ย ไม่สามารถอยู่อาศัยบนพื้นผิวจากอุณหภูมิที่แบบเย็นมาก แม้แต่สำหรับเครื่องจักรที่มีมนุษย์ส่วนใหญ่เราก็อาศัยอยู่ในโลกของเรา ที่ซึ่งเราอะสร้างโครงสร้างที่มองไม่เห็นมากมายให้กับดวงตาของคุณ แล้วโครงสร้างขั้นสูงทางเทคโนโลยี แล้วก็เคลื่อนที่ไปรอบๆบนยานอวกาศรุ่นเล็กอ่ะ มันก็จะเล็กลงแล้วก็ความเร็วสูงขึ้น เราไม่บริโภคอาหารนะเฉพาะก้อนนะที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะที่มีทุกอย่างอ่ะในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำงาน เราไม่ได้นอนแค่เติมพลังโดยใช้เวลาพักจากการให้บริการหรือการทำงานเนี่ยเราจะทำสิ่งต่างๆอ่ะเพื่อประโยชน์ต่อเชื้อชาติของเรา แล้วความขัดแย้งของเราอ่ะไม่ได้รับอนุญาต เราจะหารือเกี่ยวกับเป้าหมายกับที่ปรึกษาของเรา เฉพาะคนที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดน่ะสำหรับเชื้อชาติทั้งหมดของเราเท่านั้นน่ะที่จะอยู่ในตำแหน่งเหล่านั้น หากการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาเนี่ย มันก็จะถูกลบออกทันที สังคมและโลกของเราจะดำเนินไปอย่างราบรื่นโดยไม่มีข้อบกพร่องใดๆเมื่อเทียบกับโลกและเราก็รู้สึกแปลกใจนะที่คุณนะไม่ได้ทำลายดาวเคราะห์ของคุณเอง ก็ขึ้นอยู่กับความบ่อยแค่ไหนอะที่มนุษย์อะใช้อาวุธทำลายล้างซึ่งกันและกัน เราก็ใช้อุปกรณ์โทรทัศน์ที่ช่วยให้เราเดินทางระยะทางสั้นๆ แล้วก็สำหรับระยะทางที่ยาวกว่า เราใช้ยาน Starship ซึ่งภายในก็มีความโปร่งใสเหมือนพิพิธภัณฑ์สัตว์ น้ำ ภายนอกก็ถูกปกคลุมด้วยวัสดุที่ไม่สามารถที่จะทำลายหรือว่าทำลายได้ยาก แม้จะมีอาวุธที่ทันสมัยที่สุด ก็ขอให้โชคดีนะกับความก้าวหน้าของคุณ เราก็จะออกจากช่องทางเนี้ย เราก็ต้องขอขอบคุณนะ เอกอัครราชทูตของกองกำลังแสงกาแล็กติก แล้วก็อย่ารอให้ปาฏิหาริย์เนี่ยมันเกิดขึ้นคุณต้องสร้างด้วยตัวของคุณเอง จริงๆแล้วอะ เราอะก็เป็นส่วนหนึ่งนะของ ต่างดาวด้วย ก็มาดูกันว่าอ่า เราสามารถที่จะแบบกลับไปรู้นะคะว่าเราคือใครมาจากไหนได้ ก็มนุษย์เนี่ยก็เราอะจริงๆอะมนุษย์ก็คือผลลัพธ์ของการสืบทอดทางพันธุกรรมที่ซับซ้อน แล้ววิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่า ดี เอ็น เอ ของเราอะไม่ได้มาจากเผ่าพันธุ์เดียว แต่ว่ามันเป็นการผสมผสานของร่องรอยจากโฮโมซาเปียน นีแอนเดอร์ทัล เดนิโชวาน รวมถึงสารพันธุกรรมจากไวรัสแล้วก็แบคทีเรีย ที่ร่วมวิวัฒนาการมาเป็นแสนปีแล้ว บางส่วนที่ถูกเรียกว่า ดี เอ็น เอ ขยะเนี่ยอาจยังไม่ถูกเข้าใจ ไม่ได้แปลว่าไร้ค่าแต่น่าจะเป็นพื้นที่ที่เก็บข้อมูลที่รอการตีความ แล้วในมุมจิตวิญญาณน่ะมันก็มีความเชื่ออีกชั้นหนึ่งว่ามนุษย์น่ะอาจถูกปลูกฝังด้วย ปลูกฝังด้วยรหัสจากเผ่าพันธุ์ดาวต่างๆ หลายสายพันธุ์ รหัสเหล่านี้เขาก็ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ในรูปแบบที่ยังแบบไม่ทำงานเต็มที่ เวลาที่ความถี่แล้วก็สภาวะทางจิตพร้อมเนี่ยโค้ดบางส่วนจะเริ่มตื่นขึ้นมา ก็ทำให้เกิดความสามารถพิเศษ ความทรงจำข้ามภพหรือว่าความรู้สึกว่าไม่เหมือนคนรอบตัว คลื่นสมองทีต้าเนี่ย จะมีความถี่อยู่ที่ สี่ถึงแปด เฮิรตซ์ จะเป็นภาวะแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นน่ะ หรือว่าตอนที่เราทำสมาธิอ่ะเหมาะแก่การลงลึกสู่จิตใต้สำนึกแล้วก็ความทรงจำวิญญาณ ช่วงนี้มักเกิดการเชื่อมโยงกับข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ในระดับลึก ส่วนคลื่นแกมมาความถี่อยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อย เฮิรตซ์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับภาวะตื่นรู้สูงสุดอ่ะ การรับรู้แบบหนึ่งเดียวแล้วก็การประมวลผลที่รวดเร็วอ่ะ เมื่อสมองเขาสามารถอยู่ในทีต้าและแกมมาพร้อมกันจะเกิดความสั่นพ้องที่อาจกระตุ้นรหัส ดี เอ็น เอ ที่หลับอยู่ให้เริ่มทำงาน ทุกเซลล์ในร่างกายเปรียบเสมือนเสาอากาศเล็กๆ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าและก็เรโซแนนซ์รอบตัว ส่งผลต่อตัวเซลล์และก็ ดี เอ็น เอ และสภาวะแวดล้อมเนี่ย เช่นสนามแม่เหล็กของโลก แล้วก็พลังงานจากคริสตัลเนี่ย หรือว่าคลื่นพลังงานจักรวาล เมื่อมีความถี่แล้วก็ความเข้มที่เหมาะสมอ่ะ ก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ไปปลด เขาเรียกว่าเหมือนปลดล็อกซอฟต์แวร์ภายใน ดี เอ็น เอ เหล่านั้นน่ะทางทักษะทางจิต การรักษาหรือว่าการสื่อสารข้ามมิติก็อาจถูกเปิดใช้ในงานช่วงเวลานั้นน่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าโค้ดเริ่ม ตื่นขึ้น รู้แบบไม่ต้องเรียน เหมือนจำได้เองทันที แล้วก็เข้าใจภาษาแปลกๆ โดยไม่ต้องแปลตามตำรา ทักษะบางอย่างปรากฏขึ้นน่ะยังเป็นธรรมชาติ เช่นการวาด การรักษา หรือการรู้เท่าทันสนามพลัง มีการรับรู้ทางโทรจิต รับรู้ความคิดหรือความรู้สึกของผู้อื่นน่ะโดยไม่ต้องพูด แล้วการฝึกสมาธิมันเป็นกุญแจสำคัญน่ะ การตั้งเจตนา การลงสู่คลื่นธีต้าเนี่ยเป็นประจำ แล้วก็กะ การขยับตัวให้เข้ากับสนามแม่เหล็กที่เหมาะสมเนี่ยก็จะช่วยสร้างเงื่อนไขให้โค้ดค่อยๆตื่น ความต่อเนื่องสำคัญกว่าการเร่งรีบ ความสงบแล้วก็การสังเกตตัวเอง ก็จะบอกได้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ขยะอาจเป็นพื้นที่ที่เก็บโค้ดที่รอการปลุก ทีต้าและแกมมาก็คือประตูสู่การระลึก สนามแม่เหล็กและก็ความถี่รอบตัวก็คือผู้ที่กระตุ้น การฝึกประจำและก็ความตั้งใจก็คือวิธีเปิดใช้งาน ถ้ารู้สึกว่าไม่เหมือนคนรอบข้าง ถ้าความรู้บางอย่างมันผุดขึ้นมาเอง ให้ถือเป็นสัญญาณว่ามีรหัสบางอย่างกำลังถูกเรียกคืน การเดินทางเนี่ยไม่ใช่เรื่องพรวดพราด แต่มันก็คือการค่อยๆจำว่าเราอะเป็นส่วนหนึ่งของการรวมตัวของสรรพชีวิตทั้งบนดินและก็จากดวงดาว ก็เริ่มจากการหายใจตั้งเจตนาแล้วก็ฟังเสียงเงียบในตัวเองก็คือ Higher Self นั่นเอง แล้วดาวจุไลก็จะ มีการนะคะช่วยในการเชื่อมกับ Higher Self เนี่ย แล้วก็มีการเชื่อมพลังงานเนี่ยผ่านไพ่ทาโร่เนี่ยเพื่อเข้าไปพูดคุยกันนะ ถ้าใครสนใจก็ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามมาตื่นรู้ไปกับดาวจุไลไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ